สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับการเรียนออนไลน์ในวันนี้ วันนี้เราจะมาเรียนออนไลน์ ในเรื่องของพระไชยเชษฐ์นะคะ ในตอนที่ชื่อว่า ธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อยนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อย เรามา รู้จัก สาระสำคัญนะคะ สาระสำคัญในการเรียนครั้งนี้ ก็คือการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ การอ่านจับใจความสำคัญก็คือจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของเนื้อเรื่อง มีเนื้อหาครอบคลุมทำให้ทราบว่าเรื่องนั้น มีใครทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ก็จะมีความสำคัญหนึ่งย่อหน้านะคะ ก็จะมีใจความสำคัญเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ พระไชยเชษฐ์เนี่ยจะเป็นบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่2นะคะ จะสะท้อนให้เห็นคุณค่าของความรัก ความผูกพัน ระหว่างพ่อ สู่ลูกนะคะ เพื่อเป็นการสร้างสายใยสัมพันธ์ที่ดีของครอบครัวนั่นเองนะคะ ต่อมา เรามารู้จัก ผู้แต่งนะคะ ผู้แต่งก็คือรัชกาลที่2ชื่อว่า มีนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ ก็คือรัชกาลที่2นั่นเองนะคะ เรื่องนี้ก็จะแต่งขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ ก็จะเป็นบทละครนอก ฉันทลักษณ์ก็จะเป็น กลอน8หรือกลอนสุภาพนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดู ตัวละครของเรื่องธนูดอกไม้ กับเจ้าชายน้อยนะคะ ว่ามีตัวละครหลักๆคือตัวละครเด่น มีชื่อว่าอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ พระไชยเชษฐ์ นางสุวินชา พระนารายณ์ทิเบศร ท้าวสิงหน นางวิลาแมว นางสนมทั้งเจ็ด เรารู้จักตัวละครที่อยู่ในเรื่อง พระไชยเชษฐ์ ในตอนธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา รู้จัก เนื้อเรื่องนะคะ มารู้จักเนื้อเรื่องของ พระไชยเชษฐ์นะคะในตอนที่ชื่อว่า ธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อย เดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ยังมีเมืองเมืองหนึ่ง ชื่อว่าเมืองเหมัน เมืองเหมันนี้มีพระราชาที่ปกครองเมือง มีนามว่าพระไชยเชษฐ์ มีพระมเหสีชื่อว่า สุวินชา ซึ่งนางสุวินชานี้จะเป็น ธิดาเลี้ยงของพระยายักษ์ พระยายักษ์ก็คือท้าวสิงหน ท้าวสิงหนเนี่ยจะ รับนางสุวินชาเนี่ยมาเลี้ยง ซึ่งท้าวสิงหนเนี่ย รักนางสุวินชามาก รักเหมือนลูกแท้ๆ ต่อมานางสุวินชาก็ได้ อภิเษกกับพระไชยเชษฐ์และก็ได้มาอยู่ที่เมืองของพระไชยเชษฐ์ แต่พระไชยเชษฐ์ก็ยังมีนางสนมอีก7คน แต่พระองค์เนี่ยโปรดปรานนางสุวินชามากกว่าคนอื่น พระไชยเชษฐ์เนี่ยรักนางสุวินชามากมากกว่าคนอื่น ก็เลยเกิด ทำให้ นางสนมทั้ง7เนี่ย เกิดความอิจฉาริษยา นางสุวินชาที่พระไชยเชษฐ์นะรักนางสุวินชามาก และก็รักนางสุวินชามากกว่าคนอื่น ต่อมานะคะ นางสุวินชาเนี่ย ก็ได้ตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ ท้องแก่ใกล้จะคลอดแล้ว ใกล้จะถึงกำหนด ประสูติพระโอรส นางสนมทั้ง7ก็เลย สร้างกลอุบายให้พระไชยเชษฐ์เนี่ย ไปคล้องช้างเผือกที่อยู่ในป่า ครั้นเมื่อ นางสุวินชาใกล้คลอด นางสนมทั้ง7ก็เลยนำพระโอรสไปฝังไว้ และก็ทำอุบายว่านางสุวินชาเนี่ยคลอดลูกออกมาเป็นท่อนไม้ แล้วก็เมื่อพระไชยเชษฐ์เนี่ยกลับมาได้ทราบเรื่องก็เลยพิโรธ ก็เลยโกรธนางสุวินชา เป็นอย่างมากว่า เอ๊ะ ทำไมนางสุวินชาเนี่ย ได้คลอดลูกออกมาเป็นท่อนไม้ ก็เลยไป หลงเชื่อในกลอุบายของนางสนม ว่านางสุวินชาเนี่ย ต้องเป็นลูกของไม่ใช่ลูกของตัวเองแน่เลย ทำไมลูกเป็นท่อนไม้ ก็เลยขับไล่นางสุวินชาออกจากเมือง ไปพร้อมกับนางวิลาแมว ซึ่งนางวิลาแมวเนี่ยจะเป็นแมวของ นางสุวินชา นางวิลาแมวจะเป็นแมวที่มีความเฉลียวฉลาด และก่อนที่พระโอรสจะถูกฝังเนี่ย นางวิลาแมวก็ได้แอบดูนางสนมทั้ง7เนี่ย นำพระโอรสไปฝังไว้ นางวิลาแมวก็เลยพานางสุวินชาไปขุดหีบที่นางสนมใส่พระโอรส ซึ่งพระโอรส ถูกฝังไว้ที่ต้นไทรนั่นเองนะคะ แล้วก็พระอินทร์ก็ให้พระวิษณุเนี่ยพานาง สุวินชาและก็นางวิลาแมวเนี่ย ไปส่งในเมืองของท้าวสิงหน ในเมืองยักษ์นะคะ ต่อมา พระไชยเชษฐ์ รู้ความจริง ว่า ตนเองเนี่ย ถูกนางสนมหลอก ว่านางสุวินชาเนี่ย คลอดลูกออกมาเป็นท่อนไม้ ก็เลยต่อว่าตนเองก็เลยโทษตัวเองว่าทำไมฉันน่ะหูเบาจังเลย หูเบาที่ไปเชื่อคนอื่นง่ายๆเชื่อคนอื่นโดยที่ ไม่ไตร่ตรองเสียก่อน ก็เลยว่าตนเอง ก็เลยตัดสินใจออกเดินทางไปตามหานางสุวินชาที่เมืองสิงหน เมื่อไปถึงก็ได้พบ กับพระโอรส ก็คือพระนารายณ์ทิเบศร แต่ไม่รู้ว่า พระนารายณ์ทิเบศเนี่ยเป็นลูกของตนเอง พระนารายณ์ทิเบศรได้เห็น ว่ามีคนมาแอบดู ก็เลยคิดว่าเป็นศัตรู จึงได้เกิดการต่อสู้กัน พระนารายณ์ทิเบศร ก็ได้แผลงศร ใส่พระไชยเชษฐ์แต่ศรนั้นก็ได้กลายเป็นดอกไม้ พระไชยเชษฐ์สงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมศรนั้นน่ะทำไมถึงกลายเป็นดอกไม้ ก็เลยอธิษฐานว่าถ้าหาก ศรที่ข้าจะแผลง ไปยังเด็กคนนั้น ถ้าเด็กคนนั้นเป็นลูกของตนเองก็ขอให้ศรนั้นกลายเป็นอาหารทิพย์ แต่ถ้าศรนั้น ศรที่ตัวเองแผลงออกไปนั้น ไม่ใช่เป็นอาหารทิพย์ก็คือว่าถ้า พระไชยเชษฐ์ยิงไปถ้าไม่ใช่ลูกของตัวเองก็คือขอให้เด็กคนนั้นเนี่ยได้ตายลงนะคะ แต่เมื่อพระไชยเชษฐ์ได้แผลงศรไปศรนั้นก็กลายเป็นอาหารทิพย์ เป็นดั่งคำอธิษฐานนะคะ ส่วนเนื้อเรื่องของวันนี้ ต่อมา พระนารายณ์ทิเบศ ก็เลยพาพระบิดาไปเฝ้าท้าวสิงหนเพื่อที่จะขอให้ ท้าวสิงหนนี้ยกโทษให้และก็ เพื่อที่จะขอให้พ่อกับแม่ก็คือพระนางสุวินชาแล้วก็พระไชยเชษฐ์ คืนดีกันแต่นางสุวินชานี้ไม่ยอม พระไชยเชษฐ์ก็เลยเสียใจ อย่างมาก ก็เลยทำให้ พระไชยเชษฐ์สลบไปจึงทำให้นางสวินชาสงสาร และก็ยอมที่จะคืนดีด้วย ท้าวสิงหนก็เลยให้อภัย และก็ให้พระไชยเชษฐ์ไปเชิญพระบิดามารดาของตนเองเพื่อที่จะมาจัด งานอภิเษกอีกครั้ง กับนางสวินชา และทั้งพระไชยเชษฐ์นางสวินชาและก็พระนารายณ์ทิเบศก็ได้กลับไปครองเมืองของ พระไชยเชษฐ์และก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข สำหรับวันนี้ การเล่าเรื่องวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ แต่ครูมีวิดีโอเนื้อเรื่องของธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อยมาฝาก ตามลิงก์นี้เลยนะคะ ให้นักเรียนกดไปดูคลิปต่อไปนะคะที่ครูจะแนบไว้นะคะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเพื่อที่นักเรียนจะได้ ตอบคำถามได้นะคะ สำหรับ วิดีโอเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง วันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ก็ขอให้เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดและก็ขอให้ไปดูวิดีโอเนื้อเรื่อง อีกวิดีโอหนึ่งนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ